มันจะเป็นยังไงนะถ้าฮักกี้วักกี้ผู้ไม่ค่อยมีเงินกับบลูสุดร่ำรวยถูกรับไปเลี้ยงอะสุขสันต์วันเกิดนะลูก ว้าวคุณน่ารักมากเลยค่ะ ถึงเวลาของหวานแล้วล่ะค่ะ อ๋อนี่มันเค้กนี่นาหนูคิดออกหรือยังว่าจะขออะไรอ่ะ หนูอยากได้เพื่อนสักคนนะคะ นี่มันอร่อยมากเลย คุณแม่คะหนูขอเค้กวันเกิดกับเจ้าตัวฟ้าหน่อยได้ไหมคะ โอ้แจ็คพอต นี่มันสัตว์ประหลาดตัวฟ้านี่นา มีอาแม่มีของมาให้หนูด้วยนะจ๊ะ
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรักขอพรได้เลยจ้า ขอให้เป็นจริงด้วยเถิดนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตเลย ยินดีต้อนรับสู่โรงพยาบาลสุดหรูของเมกนะ ฉันจะช่วยดูแลนายเอง ตอนนี้ต้องมาลองใช้หูฟังกันหน่อยแล้วล่ะ โย่มาเต้นกันเลย อย่าลืมอัดเพลงนี้ไว้ด้วยนะ ฉันต้องจดมันไว้หน่อยแล้วล่ะ จังหวะหัวใจของนายนี่มันโดนใจจริงๆ ฉันมีรสนิยมในการฟังเพลงอยู่แล้วล่ะ ว่าแต่ต้องทำอะไรต่อนะใช่แล้วมันต้องเหมือนในหนังที่ฉันดู
อืม
เดี๋ยวเราต้องมาลองข้อเข่าของเขาสักหน่อยอะนะ นั่งก่อนนะจ๊ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่า reflex ฉันช่วยจัดการเรื่องนี้ให้นายเองนะ อุ๊ปส์หวังว่ามันจะไม่เจ็บนะจ๊ะ แหมดูเหมือนว่าบลูก็มี reflex ที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
แล้วสายตาของนายล่ะ นายอ่านตัวหนังสือพวกนี้ได้ไหมจ๊ะ โอกี้ โทกี้ เจ๋งที่สุดเลยนะ
อืม
แล้วทำไมฉันต้องอ่านให้นายฟังด้วยเนี่ย นายต้องอ่านเองหน่อยแล้วล่ะ ตานี่ผมมองอะไรไม่เห็นหรอกนะครับ อ้าวจริงด้วย ฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย แล้วทำไมนายไม่บอกฉันก่อนเล่า ฉันว่านายดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
Mhm.
เดี๋ยวเราต้องมาลองตรวจกันหน่อยแล้ว งั้นตอนนี้เรามาจัดการกับสไลม์พวกนี้กันก่อนดีกว่านะ เอ๊ะนี่มันจัดการยากเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่ฮักกี้เขาไปผจญภัยที่ไหนมานะ ก่อนที่เขาจะมาเจอฉันน่าจะทำยังไงดีเนี่ย เราคงต้องใช้กล่องปฐมพยาบาลหน่อยแล้วล่ะ
Hmm.
หวังว่านี่มันคงจะช่วยได้นะ ระวังหน่อยนะครับ ได้โปรด แบบนี้ดีขึ้นเยอะ แต่ฉันคงจะใช้มีดโกนหนวดอันนี้ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ งั้นทิ้งมันไปเลยแล้วกัน ไหนเช็คอวัยวะไหนซิใช่ ถ้าตัดสินตามความรู้สึกของฉันนายน่าจะกินเข้าไปเยอะนะ แบบนี้คงผ่าตัดไม่ได้แล้วล่ะ โทษทีนะ
อืม
นี่เพื่อสุขภาพของนายเพื่อนรัก นายต้องไม่เจ็บแน่นอน ผมกลัวมากเลย ไหนดูซิในพุงนายมีอะไรบ้าง ถุงเท้าเหม็นๆหรอ จะเคยเห็นมาที่ไหนกันเนี่ย ฉันว่าแล้วเชียวคุณแม่ของฉันไปเจอมาจากไหนกันเนี่ย ในนี้ต้องมีอย่างอื่นแน่เลยอะเปลือกกล้วยงั้นเหรอจริงจังปะเนี่ย ฉันว่านายน่าจะลองไปไดเอทสักหน่อยนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่เห็นจะมีของเล่นเลยอะฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันมีของดีๆเยอะเลย มันต้องทำให้นายพุงป่องแน่นอน แล้วเราก็ต้องมาเย็บกันด้วยนะ
อืม
หลังจากที่นายหายเนี่ย นายจะต้องกลับมาดูดีแน่นอน
Hmm.
รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมอะ เดี๋ยวฉันต้องวัดอุณหภูมิให้เขาหน่อยแล้ว ผมเหนื่อยมากเลยอะครับ ฉันต้องตรวจนายอีกรอบแล้วล่ะ แหวะทำไมน้ำลายของนายมันน่าเกลียดขนาดนี้อะกลิ่นปากของนายนับไม่ได้เลยอะ ฉันต้องเอารองเท้าไปทิ้งก่อนแล้วล่ะ แต่ตอนนี้พวกเรามาแปรงฟันดีกว่านะ ของเล่นของฉันต้องอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเลยล่ะ งั้นเรามาเริ่มทำสปากันเลยดีกว่า ยาสีฟันวิบวับแบบนี้ต้องทำให้ฟันของนายขาวขึ้นแน่นอน อ้าปากเลยจ้า ฟันของนายต้องขาวเหมือนดาราฮอลลีวูดแน่ แหม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่น้ำลายของนายก็ยังเยอะอยู่ดีอะนะ โอ้ใช่แบบนี้คงช่วยไม่ได้หรอก ฉันคงต้องทำให้นายดูหล่อขึ้นหน่อยแล้ว ด้วยโบแบบนี้นายต้องดูนำแฟชั่นสุดๆไปเลยล่ะ ฉันว่ามงกุฎของนายต้องมีเพชรวิบวับด้วยนะ ทุกคนจะได้รู้ไงว่านายนี่แหละราชาตัวจริง ฉันว่ามันน่าจะเสร็จแล้วนะอ๋อเยี่ยมเลย นายดูดีเหมือนกับเจ้าของนายเลยนะ ฉันกับนายต้องเป็นคู่หูที่รวยที่สุดในโลกแน่ แต่ว่าฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆอ่ะ นี่นายอาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันเนี่ย ปีก่อนครับ เราต้องมาทำสปากันหน่อยแล้วล่ะ ขนของนายต้องออกมาดูดีมากแน่เลยนะ งั้นเรามาใช้แชมพูของคุณแม่ดีกว่า แปลกมากทำไมมันไม่ออกสักทีอ่ะ ฉันต้องบีบมันแรงๆหน่อยแล้วอ๋อจริงด้วยน่าจะได้แล้วนะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น ใกล้หมดแล้วล่ะ คุณแม่เคยสอนเคล็ดลับให้กับฉันเอาไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราต้องมาเต้นสไตล์เม็กซิกันกันหน่อยแล้วล่ะ เราจะได้มาเขย่าขวดอันนี้กันไง มันก็สนุกเหมือนกันแน่เนี่ย ผมเริ่มอยากกินบาริโต้แล้วล่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนที่สอง งานนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องใช้น้ำอุ่นแบบนี้ด้วย
Mhm.
งั้นเรามาอาบน้ำกันเลยดีกว่า หลังจากที่นายอาบเสร็จนายต้องหอมเหมือนมะพร้าวแน่นอน น้ำมันร้อนเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ผมต้องกระโดดลงไปหน่อยแล้วล่ะนะ โอเค เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ ว้าว
Mhm.
ดูจากหน้าของนายแล้วฉันว่านายต้องชอบการนวดครั้งนี้มากแน่เลยอ่ะ นี่คือมาร์กหน้าทองคำของนายนะ แบบนี้นายคงไม่มีสิวแน่เลยล่ะ อิ๋วทำไมมีน้ำลายเต็มไปหมดเลยอ่ะ
Hmm.
แต่ไงฉันก็ยังรักนายอยู่ดีนะ เราต้องไปอาบน้ำอาบแดดกันหน่อยแล้วล่ะ เอาล่ะ นอนหลับให้สบายนะจ๊ะ นี่มันร้อนมากเลย ไหนดูหน่อยซิว่าผิวของนายดำขึ้นแค่ไหนอ่ะ สีนี้ไม่เหมาะกับนายเลยอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ใช่แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้นายจะผิวแทนแล้วนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นายหอมมากเลยคิสซี่ มิสซี่ต้องชอบนายมากแน่เลยอ่ะ จริงเหรอครับ
Hmm.
จริงสิจ๊ะ ผมจะจัดการกับรอยแผลเป็นพวกนี้ยังไงดีอ่ะ
Mhm.
ฉันต้องคิดเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ โอ้ นายลองใช้เซรั่มปลูกผมดูไหมอ่ะ เอิมบางทีมันอาจจะช่วยได้ ฉันต้องทามันลงไปบนพุงของฮักกี้วักกี้สักหน่อยอะขนของเขาจะได้ขึ้นมาแทนที่รอยแผลเป็นไงล่ะ โอ้ นี่มันจักจี้อะ ฉันว่าเราต้องรอหน่อยนะ
Mhm.
ว้าว นี่มันเร็วมาก ฉันชอบมันมาก แบบนี้นายคงจะไม่ต้องเห็นรอยแผลเป็นพวกนั้นแล้วล่ะ เอาจริงๆนะนี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย เราต้องมาทำที่มาร์กหน้าด้วยแตงกวาแบบนี้กันหน่อยแล้วล่ะ นอนได้เลยนะจ๊ะ แบบนี้นายต้องไม่มีตีนกาแน่นอนเลย ผมอยากกินสลัดมากเลยอะ ในนี้มันมีอะไรอีกนะ เออนี่อะไรกันเนี่ย นายรู้ไหมว่านายควรจะเอาช็อกโกแลตไปทำอะไรนะ ไปทำสปาไง เออ นี่มันอร่อยมาก แต่คิดไปคิดมาฉันว่าคงไม่
Hmm.
work อะนะ งั้นก็กินเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ นี่มันสกิทเทิลเหรอ ไม่จริงอะมีคนเอามาทิ้งเดียวเหรอเนี่ย ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ
Hmm.
ขนมพวกนี้มันต้องมีประโยชน์แน่เลยอะนี่แหละที่เขาเรียกว่าสายรุ้งล่ะ เพื่อนรักเรามา makeover กันดีกว่านะ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลย มันจะเหมือนกับทรงผมของเวนส์เดย์ไหมอะครับ ไม่เหมือนหรอกนะ มันต้องสดใสมากแน่ ตอนนี้นายใส่หมวกไปก่อนก็แล้วกันนะ ผมน่าจะกลัวแล้ว อะไรมันจะเข้ามาในหัวของผมหรือเปล่าเนี่ย ฉันต้องใส่หมวกแบบนี้ให้เขาก่อน จากนั้นก็ตัดส่วนที่เกินออกมาจะได้ไม่ขัดขวางการ makeup ของพวกเราอะนะ แหมตอนนี้ผมพร้อมแล้วล่ะ นี่แหละขั้นตอนสุดท้าย นี่ไง ตอนนี้นายก็ลงไปในอ่างได้แล้วนะ นี่แหละสีสันของขนมพวกนี้มันออร์แกนิกสุดๆเลยล่ะ ว้าวมันเหมือนกับผมได้วิ่งในสายรุ้งเลยอะ เราคงต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งแหละนะ ใช่แล้วออกมาได้แล้วนะ ว้าว นี่นายดูมีสีสันเยอะเลยอะ ผมรู้สึกเปลี่ยนไปเยอะเลยอะครับ นี่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย เมียนี่เธอโดนสะกดจิตหรือเปล่า ตื่นได้แล้วนะครับ ว้าว นี่มันแปลกมากเลยอะฉันว่านายกลับไปเป็นสีฟ้าดีกว่านะ ใช่แล้วล่ะ
Hmm.
พิวแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย นายไม่ต้องเปลี่ยนลุคหรอกนะ ฉันชอบนายแบบนี้มากกว่า ผมก็เหมือนกันครับ บางครั้งการไม่ค่อยมีเงินก็ทำให้เจ้าตุ๊กตาพวกนี้ลำบากเหมือนกันน่ะ ผมหนาวมากเลยอะ น่าสงสารจังเขาจะแข็งตายไหมเนี่ย ฉันต้องดูแลเขาหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละที่ฉันเก็บกล่องพวกนี้ไว้มันไม่ใช่ขยะหรอกนะ
Mhm.
มันดูใหญ่มากอะเราต้องมาทำห้องให้ฮักกี้หน่อยแล้วอะ
Mhm.
นี่ไม่ต้องเศร้านะ
Hmm.
ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้นายด้วย ผมรอไม่ไหวแล้วล่ะครับ ฉันต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะ ห้องนี้ต้องอบอุ่นมากแน่ งั้นเรามาตัดกำแพงออกดีกว่า นี่แหละเพดานของเราเลย ฉันว่าเราต้องไม่ต้องใช้มันดอกนะ เราก็ต้องจัดการกับของพวกนี้ด้วย งั้นมาต่อกันเลย ฉันคิดว่านะ มุมนี้จะต้องพิเศษมากแน่นอน ว่าแต่จะระบายสีกำแพงยังไงดีนะ ฉันมีสีเหลือไม่เยอะด้วยสิ เออฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลองใช้มือหน่อยแล้ว ห้องของเขามันเล็กมากเลย แต่ยังไงก็ต้อง match กับห้องของฉันน่ะนะ นี่มันสวยมากอ่ะ ฉันน่าจะไปเป็นดีไซเนอร์นะ ฉันยังมีความคิดสร้างสรรค์อีกเยอะเลยล่ะ ไหนดูหน่อยซิว่าจะวาดอะไรได้บ้าง ฮักกี้ต้องชอบมันมากแน่ งั้นเรามาทำวิวนอกหน้าต่างให้เขาหน่อยดีกว่านะ ต้นราสเบอร์รี่แบบนี้เขาต้องชอบมากแน่เลยอ่ะ เราต้องมีต้นไม้ด้วยนะ นี่แหละผลงานชิ้นเอกของฉันเลยอ่ะ มันดูดีจังเลยนั่นเนี่ย ไม้พวกนี้น่าจะเอามาทำเป็นกรอบหน้าต่างได้นะ ใช่แล้ว เราต้องเพิ่มนกเข้าไปด้วยนะ ฝากล่องไปไหนแล้วนะ ฉันว่ามันต้องมีประโยชน์แน่เลย นี่แหละที่นอนของฮักกี้ เราต้องมาทำเครื่องหมายกันหน่อยอ่ะ จากนั้นก็ตัดออกมาแล้วก็พับได้เลย แต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่าง ใช่แล้วเราต้องเอาตะเกียบมาทำขาเตียงด้วยนะ
อืม
เราต้องตัดมันออกมาแล้วก็ใช้กาวติดเข้าไปได้เลย โอ้ดูเหมือนว่ามันจะโคลงเคลงมากอ่ะ มันเหมือนกับของจริงเลยนะเนี่ย ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงอ่ะ ฉันว่าฮักกี้วักกี้ต้องฝันดีแน่นอนเลย ผมทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ผมต้องไปดูเธอหน่อยแล้วล่ะ ว้าว นั่งก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งขยับเลยล่ะ ฉันต้องทำหัวเตียงให้นายหน่อย เออ นี่ต้องเหมือนกับหน้าของนายแน่เลยอ่ะ โอ้ ฉันลืมเติมเขี้ยวเข้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ว้าว มันเหมือนกับผมมากเลยอ่ะ ฉันเอาที่นอนกับหมอนมาให้นายด้วยนะ ผ้าห่มอันนี้มันเหมือนกับของฉันเลยอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันต้องไปพักสักหน่อยอ่ะ เออ งั้นเรามาจัดการกับของพวกนี้ก่อนดีกว่าเนอะ มันทำให้ฉันมีแรงบันดาลใจมากเลย แล้วต้องติดกาวมันลงไปแบบนี้ด้วยนะ เข้าใจไหม จากนั้นเราก็ติดฝาลงไปได้เลย นี่แหละโต๊ะหัวเตียงของพวกเรา พรมต้องทำให้ห้องนี้ดูอบอุ่นมากแน่นอน เก้าอี้แบบนี้ต้องทำให้ห้องนี้ดูมีสไตล์มากอะ ห้องนี้ต้องทำให้นายอบอุ่นมากแน่เลยนะ นายคิดว่าไงอะ นี่มันเจ๋งมากเลย ขอบคุณมากเลยนะ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมได้มีห้องส่วนตัวของตัวเองนะ ห้องนี้ธรรมดามากเลยอะมันน่าเบื่อเหมือนกันนะเนี่ย ฉันต้องทำให้มันดูหรูหราขึ้นหน่อยแล้วล่ะ ผมชอบไอเดียนี้มากเลยนะ เยี่ยมเลย งั้นเรามาซื้อเลยดีกว่านะ บริการดีมากเลย ดูสิ เดี๋ยวนายก็ได้เข้าไปอยู่แล้วนะ เตียงของผมต้องนุ่มที่สุดเลยนะครับ ผมรักการนอนสุดๆเลยย่า เราต้องมาจัดการกับเฟอร์นิเจอร์กันหน่อยอะนะ งั้นเราเอาชั้นวางของไปวางไว้ข้างๆหน้าต่างดีกว่า แล้วห้องนี้ก็ต้องมีดอกไม้แบบนี้ด้วยนะ interior ของห้องนี้มันดูหรูหรามากเลย ไม่เป็นไรหรอก ยังไงแม่ก็อยากได้อยู่แล้วนี่นะ เพื่อนตัวฟ้าของเธอต้องอยู่ในห้องที่หรูหราที่สุดเลยล่ะ ฉันต้องตกแต่งมันเพิ่มหน่อยแล้วจะได้ดูไม่โล่งไงเล่า ดูสิ นี่แหละโมนาลิซาจิ๋วของพวกเรา โอ้นี่มันเซอร์ไพรส์อะไรกันเนี่ย ตู้เซฟเหรอ บลู นายเอาสมบัติของนายมาเก็บไว้ในนี้ได้นะ ทุกอย่างต้องปลอดภัยแน่เลยล่ะ แล้วเราก็ต้องมีพรมและที่นั่งแบบนี้ด้วยมันดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าฉันตัวเล็กเหมือนนายฉันคงเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ เรียบร้อยแต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างนะ จริงด้วยฉันลืมเรื่องพวกนี้ไปได้ยังไงอะ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนพระราชาเลยขอบคุณมากเลยนะครับเมคคุณทำได้ดีมากเลยตอนนี้ผมง่วงแล้วล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะบลูฉันขอให้นายฝันดีนะ ฉันซื้อของมาให้นายกินด้วยนะจ๊ะฮักกี้วักกี้ก็หายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันว่าก็ต้องหลงทางแน่เลยอะ อรุณสวัสดิ์ครับมียาเสียงใครกันเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับผมหลับฝันดีมากเลยอะอ้าวสัตว์ประหลาดทำไมนายตัวใหญ่แบบนี้อะโอ้ไม่นะนี่จะต้องเป็นยาปลูกผมแน่เลยอะมันทำให้ฮักกี้วักกี้โตเร็วเหรอ งาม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 ไม่ต้องกลัวหรอกนะครับผมใจดีจะตายดูนี่สิผมไม่ทำอะไรคุณหรอกนะครับส่งมือมาเร็ว ตอนนี้ก็ตัวเล็กลงเยอะเลยนะเนี่ยโอ้ ฉันว่าฉันถูกไฟดูดแล้วล่ะมัน work ตลอดเลยผมชอบแกล้งคนอื่นแบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะโดนแล้วล่ะฉันก็ชอบแกล้งคนอื่นเหมือนกันน่ะบลูไปกินข้าวเช้ากันดีกว่านะเอ้าเขาไปไหนแล้วเนี่ยฉันว่าเขาต้องแอบไปหลับอยู่แถวนั้นแน่เลยหรือเขาจะออกไปตามหาฉันกันนะ ฉันต้องไปตามหาเขาหน่อยแล้วล่ะไม่งั้นเขาต้องหลงในคฤหาสน์ของฉันแน่เลยอ่ะแล้วถ้าเขาหลงพักพาตัวไปล่ะฉันต้องไปตามหาเขาหน่อยแล้วเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วนะฉันต้องโทรไปหาตำรวจไหนเนี่ย วันนี้ฉันก็ดูดีอยู่นะแต่ว่ามันอะไรกันเนี่ย อ่าเราสวัสดีนะครับโอ้จะไปไหนกันนะเมื่อกี้เธอก็อยู่ตรงนี้นี่นะ ถ้าทางจะมีคนมาแล้วล่ะ ลูกรักหนูโอเคไหมจ๊ะลูกไม่ได้ยินเสียงคนร้องอ่ะเธอไปไหนแล้วนะอยู่ในกล่องหรือเปล่าลูกคุณแม่คะหนูดีใจมากที่คุณแม่มาเกิดอะไรขึ้นเหรอลูกบลูกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอะค่ะ หนูพูดถึงเจ้าตัวนั้นที่แม่ยกให้หนูเหรอจ๊ะเขาก็น่ารักดีออกนะ หนูกลัวมากเลยแล้วถ้าเขากินหนูอะคะถ้าหนูกลัวเดี๋ยวแม่กับหนูก็ได้นะจ๊ะ ใช่แล้วล่ะดูเหมือนว่าครอบครัวพวกเราจะมีจินตนาการสูงมากเลยอะ วันนี้มีข่าวแฟชั่นอะไรบ้างนะถ้าคุณแม่อยู่ด้วยแบบนี้ฉันคงไม่กลัวแล้วล่ะเธอปกป้องฉันได้เสมอเลยแต่บอกเขาเล่นใช่ไหมงั้นเหรอฉันต้องไปเล่นเกมกับเพื่อนๆสายรุ้งหน่อยแล้วล่ะหลังคาบ้านเรารั่วด้วยเหรอเนี่ยนี่มันอะไรกันนะคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับว้าวไม่ต้องกลัวแล้วครับผมใจดีมากเลยผมแค่จะมาช่วยคุณเท่านั้นเองอะนายหมายถึงเกมนี้เหรอใช่แล้วครับผมจะบอกวิธีการหลบสกรีนของคุณเองนะ ฟังอยู่นี่ไง นี่เป็นความฝันที่แปลกมากเลยอะอ๋อเจ้าสัตว์ประหลาดที่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อฉันไม่ได้ฝันงั้นเหรอ นายเป็นเพื่อนรักของฉันเลยนะเต็มที่ไปเลยนะจ๊ะแม่ว่าแม่ไปทำอาหารดีกว่า <laughs> เกือบไปแล้วไหมล่ะแต่ให้งั้นเรามาเล่นเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับ นายห้ามกินหนังสือแบบนั้นนะฉันว่ามันคงไม่อร่อยหรอก ขอโทษทีนะครับผมขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกนะงั้นเราไปกินอย่างอื่นกันดีกว่างั้นเหรอครับ แต่ฉันหาอย่างอื่นไม่เจอเลยอะแหมนายกินนี่ไปก่อนก็ได้นะอ๋อขอบคุณมากเลยครับผมอยากจะเป็นสัตว์ประหลาดสุดร่ำรวยบ้างจังทำไมบลูเขาร่ำรวยแบบนั้นนะมันไม่แฟร์เลยอะ ตอนนี้การประกวดสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ เออ ขนาดเจ้าสัตว์ประหลาดยังตื่นเต้นเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้ผมไม่เป็นเด็กผมค่อยไปประกวดด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าอย่ามาขวางฉันจะสิ อ้าวเดี๋ยวเข้าของผมน่ากลัวไหมล่ะแปลกจังเลยอะจับได้แล้วอ้าวใครก็ได้ช่วยด้วยนี่มันง่ายมากเลยเนี่ยที่เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์โบ แต่ต้องมาเล่นเกมกันหน่อยแล้วล่ะ ขอขอเล่นด้วยกันได้ไหมอะครับโอ๊ยตายแล้วฮ่าฮ่า นายก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยแล้วล่ะ สวัสดีค่ะใช่ค่ะโชว์นี้มันน่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะเอ้าแบบนึงนะคะนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย เจอเหมือนท่าแผนนี้จะ work แบบนี้ต้องชนะแน่นอนโทษทีนะฮักกี้ และรางวัลเสียงกรี๊ดสำหรับเจ้าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดก็ตกไปเป็นของบลู ขอบคุณมากเลยนะครับผมพยายามเต็มที่เลยส่วนเจ้าฮักกี้ไม่ต้องอิจฉาหรอกนะ แต่ผมน่ากลัวเขาอีกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเงินแบบนี้แหละ นี่มันไม่แฟร์เลยอ่ะนายสมควรได้รับรางวัลนั้นสิไปลองใหม่ไหมอ่ะ หนูขอพิซซ่าสองชิ้นเลยก็แล้วกันนะคะอะไรเนี่ยหนูกินเยอะไปหรือเปล่าจ๊ะเธอกำลังโตค่ะเธอต้องการสารอาหารเยอะเลยนะคะเต็มที่เลยนะจ๊ะลูก อย่ารบกวนเธอเลยดีกว่านะ กินให้อร่อยนะจ๊ะไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วครับ โอ้ขอโทษจริงๆนะครับ <laughs> โชคดีนะที่คุณแม่ไม่เห็นนะมีคุณพ่อคุณแม่ต้องกินข้าวขนมของฉันแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรผมก็รวยเหมือนกันเดี๋ยวผมแบ่งให้ก็ได้นะว้าวเจ๋งมากเลยนายไปเอาเงินพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ยผมชนะการแข่งขันสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดนะครับเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยไหนเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิมันก็นานมาแล้วครับผมได้ไปแข่งกับฮักกี้วักกี้ด้วยนะแต่ก็ไม่มีใครกลัวเขาเลยไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหนก็ไม่มีใครกลัวเขาเลยอะนะแต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะกลัวผมมากเอ้ยอย่ามากินฉันเลยนะ นี่กับดักหรือเปล่าเนี่ยพวกเรากำลังตั้งใจอยู่นะ ฉันต้องจัดการนายหน่อยแล้ว นี่มันง่ายมากเลยนายเจ๋งมากเลยอ่ะจริงๆแล้วนายก็มืออาชีพเหมือนกันนะเนี่ยอ่าฮะปีนี้ก็มีการแข่งขันเหมือนกันผมก็ว่าจะลงสมัครด้วยนะ ผมตื่นเต้นมากเลยอะครับนายต้องเอารางวัลนี้กลับมาให้ได้นะ ตอนนี้เราต้องมาปลอมตัวกันหน่อยแล้วล่ะ ว้าวเข้ามาเร็วมากเลยอะตอนนี้จะไม่มีใครจำผมได้แน่นอน นี่แหละรางวัลของฉันมาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมต้องไปหลบก่อนแล้วล่ะผมจะปล่อยให้ใครมาเห็นผมไม่ได้หรอกนะ เจ้าหัวขโมยอยู่ไหนกันเนี่ยฉันว่าทุกอย่างมันก็เรียบร้อยดีนะว่าแต่ทำไมฮักกี้วักกี้เขามาอยู่ในแถวนี้เนี่ยฉันไม่เคยซื้อมันไว้นี่นามันมาอยู่แถวนี้ได้ยังไงอะ ผมว่าโจต้องลืมไว้แน่เลยตอนนี้เขาคงหนีไปแล้วล่ะเรามาเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันกันก่อนนะครับโอ้โหนี่มันพลาดสุดๆเลยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย ไม่ต้องเศร้าหรอกนะนายต้องชนะการแข่งครั้งนี้แน่นอนและนายก็ต้องเอารางวัลนั้นมาให้ได้ตอนนี้ไปฝึกกันหน่อยไหม เอาสิครับ นายต้องวิ่งไปจับเหยื่อของนายเร็วๆเลยนะ เดี๋ยวมาฝึกกันหน่อยดีกว่านะครับ เตรียมตัวระวังไปเต็มที่ไปเลยนะนายนะฉันว่านายน่าจะช้าเกินไปหน่อยแล้วล่ะความร่ำรวยต้องทำให้นายขี้เกียจแน่เลยเราต้องมาจัดการเรื่องนี้หน่อยนะอ้าวมาหลอกฉันเร็วฝึกหน่อยผมต้องน่ากลัวกว่านี้แล้วล่ะ เฮ้ย ดูเหมือนเธออีอาจจะมาแล้วโบ อ่อนแอมากเลยแบบนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ฉันว่านายไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยอะจะต้องรออีกรอบไปซ่อนก่อนดีกว่า นายต้องซ่อนแล้วมาหลอกฉันสิไม่ใช่ฉันที่ต้องไปซ่อนรีบไปเลยนะ นี่ก็เป็นที่ซ่อนที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันมาแล้วล่ะ นี่เรื่องอะไรกันเนี่ย แบบฉันก็เห็นนายอยู่ดีอ่ะนี่เป็นที่ซ่อนที่ไม่ดีเลยไปหาที่ซ่อนที่อื่นเลยไปเร็วเข้าผมต้องให้คนมีอาผิดหวังไม่ได้แล้วนะเขากินผักของฉันเข้าไปดอนเนี่ยอยู่นี่เองเหรอโอ้ ฉันตกใจมากเลยอ่ะเยี่ยมฉันว่าตอนนี้นายพร้อมแล้วล่ะ คราวนี้นายต้องชนะแน่นี่ของขวัญของนายนะ ไม่ว่าอย่างไงนายก็เป็นหนึ่งในใจของมีอาอยู่แล้วล่ะ และนี่คือการแข่งขันหาสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุดในโลกปีนี้สัตว์ประหลาดต้องมาหลอกกันเองด้วยนะคะ แล้วนายต้องชนะแน่นอนฮักกี้วักกี้นายเจ๋งที่สุดเลยอ๋อไม่ยอมเสียเวลาหรอกนะผมต้องฟังคำแนะนำของเพื่อนผมให้ดีเลยล่ะ เขาทำอะไรของเขาเนี่ย ฉันต้องไปบ้างแล้วล่ะ เขาวิ่งไปไหนกันแล้วเนี่ย นี่มีใครเห็นฮักกี้บ้างไหมทำไมเงียบแบบนี้อ่ะฉันก็ต้องไปหาที่อื่นแล้วล่ะแบบนี้จะหาเขาเจอที่ไหนเนี่ยโอ้ฉันต้องพักหน่อยแล้วอ่ะ ตอนนี้ต้องรอหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละเวลาของฉัน อ่าจัดการเขาได้แล้ว แหมฉันแพ้แล้วเหรอแบบนี้แม็กต้องเสียใจมากแน่เลยอ่ะในที่สุดฉันก็ได้รางวัลนี้กลับมาสักทีอะนะ และสุดท้ายเงินรางวัลและถ้วยก็ตกไปเป็นของสัตว์ประหลาดผู้น่ากลัวอย่างฮักกี้วักกี้ ต้องขอบคุณเพื่อนรักของผมอย่างมีอาเลยถ้าผมไม่มีเธอผมคงจะทำไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องไปฝึกเพิ่มหน่อยแล้วล่ะ